น่าจะพายุเข้านะวันนี้เนาะ
ตอง เจ้า
ครับโอ้ได้นักเนาะอู้นี่
ใส่พริกกันหน่อยไปที่ว้าวกำลังมาเต้นฮันบักข้อ
เต้น ไก่ดำเนาะ
กินข้าวซอยไก่เจ้าเชียงแสนปลาคังนี่
นี่ปลาคัง
400 กว่าบาท3-4 โลไป
ครับตอนนี้เราก็จะมาเดินตลาดเช้าเชียงแสนเนาะคนนี้เองเนาะครับ
เจ้าวันนี้เป็นตลาดวันอาทิตย์เจ้าจะมีทุกวันอาทิตย์จะมีตลาดนัดใหญ่เลยเจ้าเราจะมาหาของกินยามเช้าไปที่
ครับ
ตื่นมายังไม่ได้กินอย่างเนาะแต่ตอนนี้เรามาสายนิดนึง ค่ะเป็นยังตลาดมีถึงประมาณบ่ายๆเจ้า
มีตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายๆนะครับ มาสาย มาเที่ยงก็ทันอยู่
ทันเจ้าแต่ของก็เริ่มเก็บนิดนึง
ครกขนมครกนะครับเนี่ย
กาดมีกี่โมงแล้วเจ้าพี่
นี่นะครับ
อะไรอย่างเจ้า
กาดได้มีกี่โมงแล้วเจ้า
ตั้งแต่เจ้าเลยเจ้า
6 โมงเจ้า6 โมงบ่ายๆกันหมดแล้วเนาะเที่ยง
อ๋อ 6 โมง
บ่ายสองบ่ายสองเจ้าไปเดินดูว่ามีของกินในห้อง
บ่ายสองก็หมดเนาะครับ
เน้นของกินโอ้ลึกไปนู่นไปที่
โอ้ อ่ะเช้านี้ก็ฝนตกนิดหน่อยนะครับอ่ะเริ่มแล้ว เริ่มปรอยๆละ มีหมูทอดไก่ทอด
ขนมบ้าขนมเบื้อง
ขนมถังแตก
ทั้งแตก
ครับ
โอ้ส่วนมากเป็นของใช้เสื้อผ้าเยอะเนาะ
ครับ
โอ้มีปูมีนี่ตัวเจ้าเกาลัดดอย
ปูนาแล้วบ่เนี่ย
ปูนาเกาลัดดอยก็มีเจ้า
เกาลัดดอย
มีทุกที่เลยเนาะ หน่วยนี่เนาะ
เกาลัดดอยนี่เริ่มมีละช่วงนี้เป็นฤดูของเขานะครับ
เกาลัด เป็นของใช้ ของกินอยู่ตรงไหนเนาะ
ครับเติมพลังกันก่อน
เอาพวกลึกไปนู่น
มีเสื้อผ้าต่างๆนะครับ โอ้ฝนตกแล้ว
คน ฝนตกแล้วเจ้า
ครับ
ลูกชิ้นทอด
ลูกชิ้นทอด
นี่ นี่เนี่ยเป็นโซนของใจก้า
ของใช้ส่วนใหญ่จะเยอะนะ
ข้างในพ่นก้าของกินเนาะเคยมาเนาะแต่เป็นตลาดใหญ่มากฝนตกแล้วเจ้าไปที่ปะ ไปดูข้างในดีกว่าเราเน้นของกินนะ ฝนมาแล้วเนาะแม่เนาะปลาแห้งกบ
ปลาแห้งกบ แต่ที่สำคัญฝนตกแล้วตอนนี้
เผาแล้ว ปลาห้าก็มีเจ้า
ปลาร้า
ปลาห้าใบกะเพรา
เห็นแล้วอยากกินผัดกะเพราเลย
ฝนตกนะเจ้าไปที่เดี๋ยวไปหาของกินโซนตลาดข้างหน้าเนาะอันนี้น่าจะเป็นของใช้ไปเยอะค่ะ
เดินมาข้างนอกก็จะมีโซนของกินนะครับ
ที่ไหนยังไฟนะ
เขาอยู่นี่เราก็มีจะไปซื้อบอลอัน ไหนดีเจ้า ขอบใจเด้อ เจ้ามีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วย บ้านเนื้อเนาะปะเนาะ
มะพร้าว
ข้าวสดๆใหม่ๆไม่มีน้ำตาล
นอโอ้โซนนี้จะเป็นโซน
โซนผลไม้
บนดอยของบนดอยแตงดอยเจ้า ขิงดอย มันปีตะข้านก็มีเจ้าไปดูใกล้ๆ ตะข้านตะข้าน ไปฝนจะมาพอดี
ฝนมานะ ไม่แน่ใจว่าพายุหรือเปล่า
โอ้ พายุมา แต่ของนี่ขายดีนะ น่าจะอร่อยเดี๋ยวเราวกมาเจ้า
ครับ
ทอด
มันเข้าของกาดหน้ามัน
ข้าวฟืนทอดเชียงแสน
แล้วคนหนึ่งนี่เปิดอยู่แล้วเปิดนี่อยู่แล้ว แล้วแห่งเจ้าหนึ่งมาเปิดใหม่
ข้าวฟืนจะหมดแล้ว
แต่เจ้าพุ่นเปิดกาดหน้าอยู่แล้ว
ไปเลยจ้าโอ้เสาวรสก็มีไปที่ซาบาทซาบาท
ใส่รสแล้วก็การขับถ่ายที่ดี ส่วนผักเห็ดหูหนู ชุดเอาไปแกง ไก่ทอดหาดใหญ่
เอาพระเจ้าชาปลาเค็ม
มันถึงเวลา แบบมันมีแบบหวานมีแบบเค็ม
เอาแม่ชอบแบบหวานกำลังพอโอ้หน่อเป็นมัดอีกเลยเนาะเจ้า
กะละมัง
หน่อเผาเนาะ
น้ำขาว
อันนั้นเป็นอะไรก็ใส่บัวนั่น
ใส่
สายบัว
นะโอ้เนี่ยไอ้พี่กุ้งเต้นนะ
กะละเอามานี่
เอานะกำลังมาขายค่ะเจ้า
กะละมา
กำลังมากุ้งเต้นทำสดๆตัวใหญ่ขนาด
กุ้งเต้น
เอาอมเจ้า
เต้นเป็นๆเนาะครับ
เจ้า
ใส่เอาอมเจ้าแล้วก็
กรอบโอ
อ๋อใส่ไส้เอาเนาะ
มานี่น่ะ
้
ใส่ไส้ตอนเช้าครับ
ขายยังได้น่ะ
ขีด35
ขีดเป็นขีดโอ้แม่ดอกบัวงามงาม
บัวก็สวย
ขีด 35ของท้องถิ่นเนาะไหมเนาะ
ท้องถิ่นเนาะ
ตลาดนี้จะมีทุกวันนะคะอันนี้เป็นโซนตลาดใหญ่ของอำเภอเชียงแสนเลยไปที่ ทุกวันเช้าถึงค่ำเลย ของพื้นบ้านเยอะมาก
ช่องมันหวานจ้า
แม่ปูตรงนี้ปูนานักนะเจ้า
ปูนาต้มเนาะ
ปูนาต้มกิน ข้าวไปตามส้ม <laughs> พิซซ่าก็มีนะอันนี้เป็นหมึกย่างไป ตรงนี้คือข้าว หนูกำลังจะไปหา ตรงนี้คึกคักนะไปทิพย์นะ ต่อ
ครับไม้ 5 บาทเลยครับ
5 บาท 5 บาทเอาไหม
ครับ
ลูกชิ้นหมูเนื้อดีอร่อยนะครับ
ลอง น้องกอง3 โล 100เจ้าโลครึ่ง50 ไก่ดำต้ม
เจ้า
ว้าวไก่ดำเลี่ยงกันจ้าแม่
เจ้า
ปลาทูตุ้ยๆเลยไปที่ ปลาทูอ้วนๆเลย
ต้องไปซื้อนะ
เนาะ
จะยุ่งนะ
25 25แห้งนี่ไก่ว่าเป็ดเจ้าหนึ่งตัวใหญ่ขนาด
ไก่
ไก่ปลาทูไก่ใหญ่ขนาด เก็บแห้งพร้อมทอดเนาะ ทอดได้เลย
ญี่ปุ่น
จี้พุง
ญี่ปุ่นมาละ
จี้พุงมาแล้วมาแล้วสดๆเลยก็เจ้า
เจ้าสดๆเลย
ว้า วโหโทษนะเอามาเป็นไตเลย
หมดแล้วยังอยู่นี่ไม่ได้ใช้เตือ
ใส่คีบเลยกะ
เจ้าอันใช้ขี้ก็
โอ้เป็นใส่คีบ
โอ้ได้
มี
เรียบร้อยไปที่ว้าว
นักเนาะอู้นี่ เป็นเลยครับ
จี้ปุงจี้ปุง เป็นๆเลยจ้าเป็นไส้ให้เรียบร้อยขายตัวก็ได้ที่นี่
ถุงละ100เจ้า
ถุงละร้อยได้กี่ตัวเจ้า
ถุงละร้อย
40
40ตกตัวจะได้น่ะ
ตัว2 บาทไป
2 บาทปลาย
ครับครับ
พึ่งสวยๆเลย
พึ่งก็มี
อ่อนๆ
ของป้าตอนนี้แม่ ขายทุกวันนะเจ้าตอนนี้
มาแต่วันอาทิตย์เจ้า
อ๋อวันที่ปกติมีการโซนนี่น่าเดินเนาะมีของป่าของขาย
มีของอะไรนะ
โอ้ มาวันติดนะเจ้าก็จะมีของขายเยอะวันธรรมดาก็จะมีโซนตังในพูนกัน ข้าวสลีกหวานหวาน เดี๋ยวบอก นี่เหรอมันติดการมันก็จะคึกคักหน่อยนะ บุก บุกนี่ก็มีแฮะเนี่ย บุกเป็นเส้นนะเจ้านี่ นี่ก็
เจ้าเจ้า
เส้นบุก เส้นบุกเอาไปยำเนาะ
เจ้า
อ๋อบักกอบักขม พึ่งบักก้อก็มีหั่น
กินหมู
นี่บักก้อ
นะ
ก็เหมือนบ้านเฮาเลย บักก้ออยู่เชียงใหม่เจ้า
นกอยู่ไหน อ๋อ
บักก้อนี่หากินยากนะเจ้า น้ำปูที่นี่ก็พอกนักขนาดเนาะ
เจ้าเที่ยวคนเดียว
ออมใหญ่ 200 200โทษได้นักเกิงโลปะกะ
200 เครื่องโลเจ้า
โอ้น้ำปูตีเชียงแสน
เอากับเจ้าซาบาเจ้า
หนังควายนี่ของกินพื้นบ้าน
น้ำควายจีค่ะ
น้ำพักก็มี
อันนี้เป็นน้ำพริกน้ำพัดเจ้า
น้ำพักเจ้า
เจ้าอย่างเจ้า
ข้าวกำเจ้าบักก้อ
ข้าวกำเจ้า
โอ้
ก็มาก็
แบบกินเลยก็มี
กินกับข้าวกำเนี่ยเจ้า
นายเจ้าอ๋อกินด้วยกันเปิงเนาะบายเนาะ
เจ้า
หาดพื้นบ้านเนาะข้างในนี่ก็เป็นตลาด ปลาบึก
โอ้ปลา
น่าจะเป็นปลาบึกนะพี่เนาะ
ครับ
เป็นแบ่งขาย
ขายนี่คือไซส์ใหญ่เลยปลาบึก
เป็นส่วนนะคะเป็นต้นๆใหญ่นะเนี่ย สดตัวเนี่ย แต่เราจะพาไปดูตลาดปลาใหญ่ๆปลาเจ้าพามาดูโซนปลา
โซนปลานะครับปลานิลปลาดุก
ปลาสวายค่ะ สวัสดีเจ้า ขายเป็นต้นๆบนเป็นปลาบึกเจ้า
สวายนะครับ ครับ
ใกล้น้ำโขงต้องมีปลาน้ำโขงนะ นี่มาดูโซนนี้ นี่เป็นปลานิล
กำลังจะมา กำลังมาอ่ะ เดี๋ยว
กบ ปลาไหลปลาดุกนะครับ
ไก่ก็มีนะไก่ตัวใหญ่ไก่ดำ
ครับ
เนี่ย
ไก่ดำเนาะ
นี่เป็นไก่ดำเนาะ นะเจ้าเดี๋ยวไปหาของกินริมโขงกัน
ครับ
รับประกันความใหม่
อ่ะซื้อข้าวคั่ว
ย้าย เอาไปเผื่อเอาไปก้อยนะไปทิมเนาะ
ยายก็ชื่อกินเนี่ย
กะ
กินเนี่ย
กี่บาทครับนี่
5 บาท
5 บาทเองเนาะ
ใส่หันเดี๋ยวพอใส่ถุง
เอาใส่ไปกันแน่เนาะ
มันพอใส่ถุงน้อย
ขอบคุณเจ้าข้าวคั่ว5 บาท
เจ้าครอบครัว5 บาท
โอ้ปลานิลตกเนาะ
ไหนคะ
ปลานิลตก
<laughs> ไปกันหาของกิน
ครับ ข้ามาแวะเติมพลังกันที่ริมแม่น้ำโขงครับสองฝั่งไทยลาวนะครับ ก็เดี๋ยว กินข้าวเสร็จก็จะไปดูตลาดปลาข้างทางนะว่าวันนี้มีปลาอะไรบ้างนะครับ โอ้ฝนตกแล้วนะ น่าจะพายุเข้านะวันนี้เนาะ
ก็ จะ
ครับ
มันมีศูนย์อาหารหลายร้านเลยเจ้าไปที่โซนนี้ เรากินข้าวซอยดีกว่าข้าวซอยไก่ที่ เชียงแสน ตามสั่งก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
อ๋อโรตีกรอบ
เออโรตีกรอบอะเนยกรอบ
โรตีเนยกับ
โรตีเนยกรอบ
อุดหนุนยายขายดีขายดีเนอร์
อาจารย์ขอบคุณมากๆเลยเจ้าเอาถุงใจก็ได้
กินข้าวก่อน
ฝนก็ตกแล้วนะ
กินข้าวริมโขง
พายุ บุกไทยละ บุกริมโขงละ
ค่ะ
ร้อนแรงยามสายเลย
โอ้ร้านเป็นแซ่บเนอะตรงนี้จะเป็น
อาหารตามสั่งข้าวซอย
ศูนย์อาหารนะ Beerทริปเนาะจะมีหลายๆร้านเรียงกันแต่เรามาแวะร้านข้าวซอยนะ
ครับ
น่ากินมาก น่าจะแซ่บน่าดูนะ
ครับ
กะเพราหมูกรอบไปที่น่ากินมาก จากสีสันน่ากินเนาะเส้นนุ่มๆเลยค่ะ กินข้าวซอยไก่เจ้าข้าวซอยบ้านเฮาก็มีข้าวซอยเจียงใหม่แต่ลองมากินข้าวซอยที่เจียงแสนจังหวัดเจียงไฮ้ดู
อ่ะปรุงเสร็จเรียบร้อย
กินข้าวซอยไก่เจ้าเจียงแสนชิมดู เข้มข้นแซ่บ เพื่อนมาทำแบบหวานเนอะข้าวซอยที่นี่นะ กลมกล่อมนัวเส้นนุ่มมาก มาชิมของไปทิพย์ดูความแซ่บ อยากกินหมูกรอบตินเนาะ
เป็นไงบ้าง
แห้งๆอร่อย
ผัดกะเพราแห้งๆเลย
ชมบรรยากาศ พี่น้องสาวปลาวฝั่งนู้นนะ
พายุมาแล้ว โอ้เปิดไหมเนาะตลาดปลา
เปิดอยู่เจ้า
เปิดอยู่
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
น้ำโขงขึ้นสูงเนาะโอ้ขึ้นไปแถวนี้เลย
โอ้มีร้านกาแฟสดด้วย
น้ำโขงขึ้นไปแถวบนนี่เลยไปที่
นี่ก็น้ำโขงล้
โน่นเนาะ
นขึ้นมาละ
โอ้ป้าขายปลามีปลาสดหรือเปล่านั่น
มาแวะดูตลาดปลาน้ำโขงก่อนกลับนะครับมีปลาอะไรบ้างเนาะ
สวัสดีเจ้าแม่ค้าคนงาม
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มีปลาห้องนี่นะครับ
วันนี้มีทุกป่าเลยเจ้า
มีทุกปลาเลยนะ
โอ้มีปลาเพี้ยด้วยนะพี่ทิพย์
โอ
สน้ใจเอาไปลาบไหมจ๊ะลาบปลาเพี้ย
ปลาเพี้ยเนาะ
สดๆเลยนี่ปลาเพี้ย
สดสดมีปลากดเลย ปลาเมือง
นี่ ปลากด
อ่า
ปลากดทอง
ใช่ปลากดเมือง
กดเมืองนี่ปลาน้ำโขงก็
อันนี้ปลาน้ำก๊กค่ะ
น้ำกก
ใช่
ปลาเนื้ออ่อนเหรอเจ้า
ปลาเนื้ออ่อนใช่เนื้ออ่อนอ่อนน้ำก๊กน้ำโขงเจ้าเจ้า
เนื้ออ่อน เนื้ออ่อนนี่อร่อยเด้อครับ
ว้าวปลาเนื้ออ่อน
ตัวใหญ่ใหญ่เลย
คิดก่อนจะเอาปลาอย่างนี้เนาะ
อ่า <laughs> อันนี้มีหลายป่าเลยนะ
คิดดูก่อนครับ
นี่ล้อไปน่ะ
อันนั้นก็ปลาเนื้ออ่อน
เนื้ออ่อนเหมือนกัน
นั่นแหละค่ะ
สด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 
เยอะแยะ สด
หายจะได้นี้เนื้ออ่อนนี่
อันนี้โลละ400เจ้า
โลละสิอันนี้โลกะ
ไม่ถึง
อ๋อมาถึงโลโอ้ได้หลายตัวนะหนึ่งสองสามตัว
เจ้า ได้อยู่
ครับ
ปลาใหญ่ๆมามีเนาะรอบนี้ใส่บิ๊กๆเขาแล้ว
สามสี่ตัว ไปรอบนี้ไม่มีเลย
ไอ้บิ๊กไม่มีเนาะ
เอามา
รอบนี้ใช่
มีสิ
มีหั่นเป็นท่อนๆ
บิ๊กอันนี้เป็นปลา
แต่เป็นตอนๆแล้วจ้ะปลาบึก
เจ้าไปละไปเป็นตอนละปลาตัวใหญ่ตะกี้เขาเอาไปใหญ่ตัวมาก
ปลาข้าวเหรอ
ปลาข้าวเหมือนเดิมค่ะ 300ตัวใหญ่ๆอันนี้ประมาณ3
อันนี้ใหญ่ นี่กิโลกันน่ะ
โลปลาย4 โล
เขาน่าซื้อไปหาไปที่
ปลาขาวปลาขาว
ปลาข้าวนะกะ
ปลาแล้วปลาขาวครับ
สปาปลาเนอะร้านนี้นะ
ใช่
นี่เหรอ
ปลาเยอะครับ
อันนั้นก็ปลากดคัง
โอ้กดครั้ง
กดครั้ง
กดคังตัวเล็ก
โลตะไดนะ
อันนี้โลละ200
นี่ มีหลายอย่างว่าขอดูหน่อยนะคะ
เหมาะ จะดูได้ไปดูได้
กดครั้งกดครั้ง
ใหม่ๆสดๆเลย
ใหม่ๆเดี๋ยวคิดดูก่อน
ครับ
คิดเมนูก่อน
<laughs> ก็ดูวัตถุดิบก่อน
อันนี้มันตัวใด
นี่มันจะสดตะได
ต้องตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อในถังนี่มาใหม่
ใช่
ครับ นี่มาใหม่เนาะ
ใช่อันนี้ไว้เลยอันนี้ไว้เลย
เลหลังเลขาย
ใช่สามตัวนี้ไว้เลย
นี่ปลาอย่างก็
นี่ปันไหน
ปลาไหนปลา
ปลาในตัวบิ๊กเบิ้มเลย
สดๆเลย สวยๆเลยบิ๊กเบิ้มขึ้นมา
ครับ
เพิ่งมาเลยกะ
ขึ้นได้ ใช่
นี่ไปที่ไหน
ปลาในนี้จะได้กินไหมครับ
ไข่
ต้ม
ลาบต้ม
ต้มเนาะ
นึ่งลาบ
อ๋อ
เขานึ่งกันนะ นึ่งลาบได้หมดเลย
ปลาในปลาใน
ปลาคังปลาคัง
อันนี้สดแท้ๆเลย
ใช่นั่นสดๆเลยปลาคังก็สดๆปลาคังก็มาใหม่สดๆ
อันใดนี่
อ๋อ
เลย
โอ้ปลาคังไหม
ปลาคัง
ใช่
นี่โลป่ายกันนี่
ใช่เจ้า
ปลาคังสดๆ
โลกว่า
แต่แอบสนใจปลาเพี้ยน
แอร์สนใจ
ปลา
<laughs> ไม่ได้
ปลาเพี้ย
เพี้ย
กินนานละ
มีใหม่กับปลาเพี้ยนี่
มีค่ะ
นี่ก็คังกะ
ใช่แล้ว
ปลาคังก็ได้บ่เบียเขาแล้วซื้อปลาข้าวไปปะคะ
ใช่ปลาคังนี่ลวกจิ้มอร่อยมาก
กะ
ใช่
ก้อยเหรอ
ก้อยก็ต้องนั่นแหละปลาไหน ก้อยถ้าก้อยต้องปลาไหนถ้าลาบต้องปลาเพี้ย
ไม่ อ๋อปลาในก้างใหญ่อยู่เนาะ
ใช่มันก้อยได้อร่อยมาก เนื้อมันจะแน่นๆนั่นแหละ
ก็นึกว่าปลาในก้างนักปัจจัยเนาะ
ใช่ปลาไหนก้างมันจะเยอะ
เราต้องเจอไปก้า
ก้างใหญ่
อันนี้น้ำโขงล้นมาไหมครับนี่
ใช่ค่ะทะลักมาถึงนี่เลย
โอ้น้ำโขง น้ำโขงล้นมาเลย
จริงๆมาถ้ามาก่อนหน้านี่จะขาวหมดเลย
อ๋อท่วมหมด อันนี้ว่าลดลงแล้วเนาะ
ใช่ จะเอาลดลงไปเยอะมาก
อ๋อครับ
มองจะบาหาอย่างเลยนอกจากน้ำโขงฝั่งกุ้ง
ครับครับ ตรงนี้
ปลาคังเนาะไปที่เนาะ
ร้านค้าอะไรก็มาเยอะนะครับ
ปลาคังก็โอเคมากใหม่ๆเลยจ้ะสดๆมาก
ตัวไหนสดกว่า เอาเต่ากันกะ
ทั้งสองใช่ถึงมา
นี่เนาะ จังพอเราจะ
ได้เลยสดๆเลย
ปลาคัง เรียกว่าน้ำนักแต่มันมีปลาเพิ่นยังไปดักอยู่เนาะ
เออได้
เพิ่นได้ปลากันอยู่เนาะ
ยังพอได้
ยังได้อยู่โอ้ชาวประมงก็เก่งเนาะ
ส่งไปยายก็ได้นะ
ใช่นี่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่พอประมาณ 3-4 คน นี่เอาโลละ280อันนี้480 บาทค่ะ
กิโลนะโลเจ็ด
โล7ค่ะ
เดี๋ยวลองมาดูนะว่าจะเอาปลาอะไรกันครับ
อันนี้ชิวดูวิวมาเอาไปเยอะมาก
ปลาคังนี่
นี่ปลาคัง
400 กว่าบาท1 โล 7 ขีดเจ้าจัดไป
อ๋อนี่ปลาขาวตัวใหญ่
สบายดีเลยลูกค้า
เอาปลาไหนดีจ้าไปทิพย์
โอ
หรือว่าปลาขาว
้ อันนี้ใหญ่
ใหญ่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 
ปลาขาวใหญ่เนาะ นอกนั้นตัวเล็กแต่บิ๊กเบิ้มก็คือปลาขาวนะครับ
เจ้า
โอ
โอ้โห้ ใหญ่จริงๆนะ
อันนี้ปอก้าปันป่ายปะกะ
ใช่
อันนี้กิโลครับเนี่ย
นี่จ้างดูได้จ้างดูได้
5 โลปะ
ประมาณ 3-4 โลไป
4 3 4 โลไป
ใหญ่จริงๆ เนี่ยใหญ่ที่สุดในวันนี้มั้งครับ เปล่า
ใหญ่ไหม
อันนี้ปลาบู
น้ำยาทำน้ำยาได้ไปนึ่งเนาะ
ใช่น้ำยาปลาบูปลาโค้ด
นั่นนี่เป็นเลือกได้เลย
ตามสบาย
ตามสบายเลย
แกะดูได้เนาะครับแม่ค้าใจดี มาแวะอุดหนุนก็ได้
ใจดีไหมใจดี
ได้หันปลาไส้ใหญ่อยู่เนอะ
<laughs> ครับ
ถ้าอยากหลับปลาเพียกเอาไปสักตัวน้อยก็ได้เราไปที่
ได้
ครับ
เอาโอนให้ได้ก่อน
ได้โอนก็ได้สดก็ได้
เรามีทางน้ำแข็งให้ได้หา
พริกลาบ
ได้ เดี๋ยวมีแถมโอนเติมไม่ได้
ปลาแค่ครับแม่ไปนะ
ปลาแค่ก็ นี่เหรอปลาแค่
โอ้ ปลาแค่
เป็นจะได้นะโอ้
คล้ายๆกัน
ปนี่เลยกะมันจะมาค่ายเลยเบียร์
คล้ายๆกัน
เนี่ยมันจะออกสี
ปลาแค่ไงเห็นในตลาดไงตลาดฝั่งแม่น้ำโขงอ่ะ
น่า ขอดูด้วยกันนะท่านไดโซนนะแม่ตัวน้อย
<coughs>
ไม่
ตัวใดน่ะ
ใหม่เหมาะเลย
โลตัวใดน่ะ
โล350
ปลาแขวยี่ไรกินเจ้า
ลาบได้ต้มยำผัดเผ็ดผัดชาลวกจิ้มได้หมด
โอ้มันคมน่ะ ปลาไปที่เนี่ยปลาสับป้ระหลาด
โอ นี่
ปลาแค่ <laughs> ตัวน้อยตัวใดน่ะพี่
ตัวน้อย
สดก่อ
รสเจ้ารส ปลานี่นะใส่มิกกี้แล้ว เก็บได้เหมือนเป็นปลาไส้ตันเนาะ
ปลาแค่
เอาตัวน้อยได้ก่อน จับตัวก็
หนูมาเคยทำอาหารเลยป่ะชนิดนี้นะ
ต้มยำอ่ะล้ำขนาด
ต้มยำต้ม
ต้มยำน้ำโค้งน้ำ
แม่น้ำ
โอ้ต้ม
ข้นน้ำใสได้
โขง
โค้งนะ
หมดเลยเจ้าต้มยำต้ม
ชาวประมงก็เก่งเนาะ
นี่บอกน้อยบอก
นี่
อ๋อ
งามงาม
ซอสอยู่เนาะพี่เนาะ
เจ้าใหม่ๆแล้วเจ้าปลาแค่นี้มันจะเป็นยังไงง่ายความเป็นปลาไส้ตันที่เป็นมิกกี้หรอ
มันเหม็น เอาตัวน้อยไปต้มยำเนาะ
ยำเลย
สองตัว ปลาแค่ โลมาถึงก่ะ
น่าจะเป็น มันแห้งเนาะ
อุดหนุนสองร้านอ่ะ
ส่งล่าง
ช่างก่อน
พอดีเลยเจ้า
ส่งละ
<laughs> โลหนึ่ง
1 โลพอดีเลย
เจ้า1 กิโลพอดี350
ครับ
ใส่น้ำแข็งก็ไปไก่กันก็เจ้านี่
เรียบร้อย ใส่น้ำแข็งนะครับ
ใส่น้ำแข็ง
เดี๋ยวไปไกลอยู่
ใส่โฟมน้ำพุ่นเลย
ไปเลย
ครับ
ไก่
ต้องหลักซ้ายปลาข้าวบ่ก็ว่าเอาเนื้อเนื้
โอ้นี่อีกร้านหนึ่ง มาแวะก็ได้นะ
อปลาข้าว
ครับ
ปลาไหนปลาข้าวอันนี้มาเป็นๆเลยนะนี่นะ
โอ้ตัวใหญ่นะนี่ไปนะปลาข้าว
ปลาข้าว
ปลาข้าวตัวใหญ่นะกี่กิโลนี่ครับเนี่ย
2 โลป่า
2 โล
สดสดสด
แวะอุดหนุนกันได้
มาเป็นๆเลย
เป็น
ครับ
ขอบคุณเจ้า
อันนี้ตัก
ครับ
แล้วปลาน้ำโขงของเรา หาที่วางก่อนนะจ๊ะ